สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนกันอีกแล้วนะคะ เหมยค่ะ
เปรมค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนได้มีโอกาสมาทำคลิปในช่องอวดดีท่าตะคร้ออีกแล้ว
ใช่นะคะ
วันนี้เราก็จะมาให้ทุกคนมาดูของดีของตำบลท่าตะคร้ออีกหนึ่งอย่าง ทุกคนรู้ไหมว่าคืออะไร
คืออะไรคะ
คือเต่า แต่เต่าที่เราจะมาดูก็มันก็มีหลากหลายประเภทใช่ไหมทุกคนคะ ไม่ว่าจะเต่านา เต่าทะเล เต่าบก
บก
เต่าสวยงาม แต่ที่เราจะมาดูในวันนี้นั่นก็คือเต่าสวยงามก็คือเต่าบกนั่นเองนะคะ ซึ่งเต่าเต่าบกนะคะ เหมยก็ได้ไปหาความรู้มาแล้วเล็กน้อยนะคะ ว่าเต่าเนี่ยมันชอบนี้ชอบอยู่ที่ร้อนเนาะ
ใช่
แต่เรา
เราหรือเต่า
เต่า
เต่า โอเคค่ะ
ร้อนมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
ไป
นี้นะคะแล้วก็อยู่กับคุณลุงสินชัยแล้วนะคะ คุณลุงท่านนี้เป็นเจ้าของฟาร์มเต่า
ครับ
หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านเต่ามามากกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณลุงแนะนำตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับผมสินชัยเจ้าของฟาร์มเต่าซูซอยเลฟเวอร์ที่ตำบลท่าตะคร้ออำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับ
ะ
อ่าที่นี่เราก็เลี้ยงเต่าหลากหลายสายพันธุ์แต่จะเน้นเป็นที่เต่าบกนะครับแล้วก็จะเป็นเต่า ของต่างประเทศเพราะเต่าไทยจะมีปัญหาและด้านกฎหมาย นะครับ ซึ่งที่นี่เราจะเลี้ยงกึ่งธรรมชาติคือพยายามจะให้เขาหาอาหารกินเอง นะครับไม่ได้เลี้ยงเป็นคอกแล้วก็ให้อาหารเขา มีเพียงแต่เต่าเล็กที่เราต้องอนุบาลที่เราจะให้อาหารเขา ของเราจะเริ่มจากการที่เราจะเก็บไข่มาซึ่งก็อาจจะเก็บได้ไม่ทั่วถึงเพราะเราก็จะปล่อยฟักธรรมชาติเองบ้างบางส่วนเข้ามาที่มาฟักในตู้ซึ่งเราเก็บไว้ที่รักษาอุณหภูมิไว้นะครับเราจะตั้งอุณหภูมิที่ประมาณสามสิบเอ็ดองศา เน้นให้เป็นตัวเมียมากกว่าตัวผู้เพื่อที่ผู้รับไปเลี้ยงต่อเนี่ยสามารถไปขยายพันธุ์ได้ หลังจากที่ เราเพาะออกมาแล้วในสามเดือนเต่าก็จะฟักมา พอฟักมาเราจะย้ายไปห้องอนุบาล หลังจากออกอนุบาลอยู่ประมาณจนเต่าประมาณ สี่ห้า นิ้วเราก็ย้ายไปที่เต่าเตรียมลงดินคอกเตรียมลงดิน ซึ่งคอกนี้เราก็จะเลี้ยงเต่าจนได้ประมาณสัก อ่าใกล้ใกล้จะผสมพันธุ์ถ้าเป็นเต่าดาวพม่าดาวดาวอินเดียดาวพม่าก็ประมาณ หกเจ็ด นิ้ว ถ้าเป็นเต่าเสือดาวเลปเพิร์ดก็ประมาณ เก้าถึงสิบ นิ้วถึงจะไปลงในคอกใหญ่ทีหนึ่ง อันนี้เราก็ไปดู ตู้ฟักไข่ของเราก่อนเลยดีกว่าครับเชิญครับ
ตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่หน้าห้องตู้ฟักไข่นะคะ ไปชมข้างในกันเลย
อ่าเชิญครับ ตู้ฟักไข่เราก็จะมีหลายไซส์นะครับนี่คือไซส์หนึ่งประตูซึ่งเราแปลงจากตู้แช่นะอ่าตู้แช่เย็นทั่วไปโดยมีเครื่องควบคุมอุณหภูมิเครื่องนี้ ก็จะเป็นตัวที่ ทำให้ทั้งความร้อนและความเย็นคุมอุณหภูมิให้นิ่ง
แล้วถ้า
นะครับ
ตู้ฟักไข่มันต่ำกว่าสามสิบองศานี่จะเป็นอะไรไหมคะ
คือเราจะตั้งไว้ที่อ่าปกติมาตรฐานเราจะตั้งอุณหภูมิที่สามสิบองศาเนี่ยเต่าจะแบ่งเพศเป็นตัวผู้ตัวเมียประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ได้ประมาณอย่างละครึ่ง ถ้าต่ำกว่าสามสิบองศาส่วนใหญ่จะเป็นเพศผู้ ถ้าสูงกว่าสามสิบองศาแนวโน้มไปทางเพศเมีย อ่าครับ เนี่ยเรามาดูกันว่าเราฟักไข่ยังไงเราจะแบ่งนะตัวนี้เป็นเต่าของตัวใหญ่เป็นเต่าทั่วไป เราก็จะทำเป็นถาดไว้ มีตัววัดอุณหภูมิ อันนี้มีทั้งเต่าไข่เต่าเรเดนต้าพม่าเสือดาวเฮอร์มานี อินเดีย ผสมปนเปกันอยู่
แล้วที่มีขีดขีดเขียนเขียนนั่นคือ
ด้านบนครับคือไข่เต่าเนี่ยเราจะไม่มีการพลิกเพราะถ้าพลิกจะทำให้ไข่เสียได้ นะครับไม่เหมือนไข่ไก่
อ๋อ แล้วอันนี้มันขีดแตกต่างกันมันคืออะไรคะ
อันนี้เราจะกำหนดเลยนะครับสายพันธุ์ไหนจากแม่หมายเลขไหน ไข่จำนวนกี่ใบ วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร เพื่อให้เรารู้ว่าไข่นี่มีที่มาที่ไปเมื่อไหร่ยังไงจากแม่ตัวไหน อ่าให้เราจำได้อย่างตัวนี้อย่างชุดเนี้ยเราก็จะเขียนอาจจะเขียนแค่สองใบเพราะทั้งล็อต อ่าโอเคเราไปดูตู้ต่อไปนะครับ ตู้นี้ก็เป็นตู้เย็นที่เราทำง่ายๆเราจะใช้ตู้มือสองซึ่งใช้เครื่องเครื่องตั้งอุณหภูมิตัวนี้ก็ประมาณ ร้อยบาท จากตู้เย็นเก่าๆใบหนึ่ง มาฟักไข่นี่คือไข่เต่าเรเดนต้านะครับ
มันมีข้อแตกต่างจากเต่าพวกนี้ไหมคะ เต่าอันเนี้ย
หมายถึงตู้หรือเต่าฮะ
เต่า
เต่าเดี๋ยวเราไปดูเต่ากันต่อว่ามันต่างกันยังไงบ้าง อ่าทั้ง ทางซ้ายมือของผมเนี่ยครับคือเต่าเสือดาว ก็จะมีเล็ดฟุตปนๆอยู่บ้างครับ เรามาดูกันครับ
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
ตัวนี้พันธุ์เลดฟุตครับ
อันนี้คือมันใช่พันธุ์เดียวกันหมดไหมคะ
ถ้าเป็นเป็น เป็นพันธุ์นี้อันนี้คือเต่าเสือดาวครับจะเป็น
อ๋อ
ตอนในนี้จะมีสองสายพันธุ์คือเลดฟุตเสือดาว ซึ่งมันสามารถคอสผสมกันได้ เมื่อสองปีก่อนเราได้ลูกของของผสมกันมาระหว่างเสือดาวกับเลดฟุตตัวเมีย ซึ่งลูกสวยมาก เป็นที่เป็นที่ต้องการของของคนหลายๆคน
แล้วมันได้อยู่ในนี้ไหมคะ
เออไม่อยู่ครับ ขาย ขายไปแล้ว
เราไม่พูดดีกว่า
ตอนนี้ ตอนนี้ก็มีแต่แต่แต่ตัวพ่อแม่
ตัวนี้ออกต้อนรับด้วย เห็นไหมเฟิร์
ค่อนข้างเชื่องครับเต่าที่นี่ค่อนข้างเชื่อง เนี่ยดูหญ้าเขาสามารถกินจนสุดเนี่ย
แล้วเต่านี่มันกินตลอดเวลาเลยไหมคะ
เออเขาจะหากินช่วงเช้าพอพระอาทิตย์ขึ้นเขาก็จะเริ่มออกหากิน พอออกแดดเริ่มออกร้อนนิดนึงเขาก็จะเริ่มพักผ่อนละ
อ๋อ
ถ้าไม่ร้อนมากเขาก็จะนอนผึ่งแดดเพื่อย่อยอาหารเต่าไม่สามารถ ย่อยอาหารไม่มีความร้อนในตัวเองได้ ต้องอาศัยพลังงานจากแสงแดดมาช่วยในการย่อยอาหารดังนั้นเขาจะต้องมาผึ่งแดดเป็นเป็นธรรมดาของสัตว์เลื้อยคลาน
อืม
อ่านั้นสายๆเขาก็จะมาผึ่งแดดพอหลังจากนั้นแดดร้อนก็หาชุดนอน
แล้วถ้าตอนกลางคืนล่ะคะเขากินไหม
กลางคืนก็นอนอย่างเดียวเลย
โอ้ นอนอย่างเดียวเลย
แล้วเราก็จะเก็บไข่ เก็บไข่เนี่ย เราเก็บแล้วแต่ว่าเราเห็น คือคือปกติแล้วถ้าเขาเลี้ยงในคอกเนี่ยก็จะมีกล้องมองอยู่แค่ คือพื้นที่มันน้อยอ่ะ พอมันขุดไข่เขาก็จะขุดเอาไข่มาฟัก แต่ของเราเนี่ยเราก็ปล่อยมันอย่างเงี้ยเราเดินเจอมันชักมันขุดไข่แล้วก็เก็บไข่มาฟักไม่เจอก็ปล่อยมันฟักเองบางทีก็มีลูกเต่าเดินด้วยเย้เย้เงี้ยทั่วไปแต่ฟักธรรมชาติอ่ะ นะเราก็จะมีตู้ตู้ฟักไข่ อ่ะเรามาถึงคอกอ่าห้องอนุบาลแล้วเริ่มมาดูกันเลยเชิญครับ
อ๋อ
โอ้
อันนี้ทำไมเราต้องใส่ในตะกร้าคะ
เราจะแยกแยกขนาดแล้วก็ประเภทของเต่า
อ๋อ
แต่เต่าบางอย่างที่สามารถอยู่ด้วยกันเราก็จะให้ให้อยู่ด้วยกันได้
แล้วในนี้มีพันธุ์อะไรบ้างคะ
ก็หลากหลายนะครับคืออันไหนอันไหนที่เรายังยังอนุบาลอยู่เราก็จะไว้อย่างอันนี้ก็จะเป็นดาวพม่า นี่ก็ดาวพม่า นี่เสือดาว นี่เสือดาวนี่ก็เสือดาวตรงนี้ก็จะมีเสือดาวกับ yellow foot ผสมกันอยู่ อืม
แล้วตัวน้อยๆนั่นพันธุ์อะไรคะ
ก็มีทั้งเสือดาวทั้ง yellow foot ช่วงนี้จะมีเป็นเสือดาวกับ yellow foot พันธุ์อื่นยังไม่ฟักออกมา
แล้วไอตัวเล็กๆนั่นเขากินอะไรเป็นอาหารคะ
อ่า ตอนนี้เราให้อาหารเม็ดครับ
อ๋อ
อาหารสำเร็จรูป
มันมันยังกินพวกพืชไม่ได้เหรอคะ
ได้ครับแต่ว่าถ้าเล็กเกินไปบางครั้ง
เพราะว่าในนี้มีอายุกี่ปีคะ
ถ้า ถ้าเราให้ผักไปกินเนี่ย
รวมอายุ
อาจจะทำให้การย่อยอาหารเขาแปรปรวนเพราะเขาอาจจะรับเชื้อโรคบางอย่างจากผักมาได้ เราก็จะเน้นเป็นอาหารเม็ด
แล้วหลักๆนี่ในนี้อายุกี่ปีคะ
คือตรงนี้เราจะเลี้ยงตั้งแต่หลังจากฟักมาแล้วใช่ไหมครับฟักจากตู้ฟักมาแล้วเราก็จะมาอนุบาลที่นี่
อ๋อ
อนุบาลได้ประมาณสักสี่ห้านิ้วที่เขาพอช่วยตัวเองได้แล้วก็จะย้ายไปย้ายเข้าไปที่ห้องอ่าที่ที่โรงโรงอนุโรงขุนตรงนั้นอีกที โรงเตรียมที่เราเตรียมลงดิน เพื่อที่จะ ไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ตรงนั้นไปเตรียมก่อนแล้วพอเขาโตหน่อยก็ไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ อ่าเดี๋ยวเราไปดูต่อต่อมีมีอะไรไหมครับตรงนี้ตรงส่วนไหน
อยากไปดูเต่าตัวใหญ่ๆ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันรอสักครู่โอเคครับเดี๋ยว
ไปกันต่อ
ต่อต่อครับ
ห้องนี้มีเต่ากี่ตัวคะ
ตรงนี้มีอยู่ประมาณยี่สิบตัวเหลืออยู่ยี่สิบตัว
อัน
ช่วงก่อนมีอยู่ร้อยกว่าตัว
อันนี้มันพันธุ์เดียวกันหมดเลยไหมคะ
พันเดียวหมดนะ
อ๋อแล้วทำไมสีกระดองนกมันแตกต่างจากอันนี้จังคะ
พอมันโตแล้วลายเปลี่ยน
อ๋อ
มันจึงได้ชื่อว่าเต่าสวยงาม คือลายจะเปลี่ยนเมื่อเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
อันนี้เต่าอันนี้มันอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณสองปีเศษ
แล้วถ้าเป็นตัวเล็กอะคะ
ตัวเล็กปีเศษปีเศษสองปี
คือเราให้มันกินหญ้าพวกนี้หรือว่าเราอาหาร
เราเราไม่หาเองครับหญ้าพวกนี้เขาก็กินครับเนี่ยเราปลูกหญ้าไว้เขาก็กินหมดแล้วก็เสริมอันนี้เราฝึกไว้นะครับฝึกกินหญ้าแล้วก็มีอาหาร นะครับเดี๋ยวพอเขาโตอีกหน่อยหนึ่งได้ประมาณสักแปดเก้านิ้วสิบนิ้วเราก็ย้ายไปเตรียมเป็นพ่อแม่พันธุ์
อืม
เขาก็จะสามารถไปกินหญ้าเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปไปไปตกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูเต่าพ่อแม่พันธุ์ต่อ
ไปกันต่อค่ะ
เป็นครับ
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงเต่ายักษ์แล้ว
อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาที่คอกเต่าสุคาต้านะครับ เต่าสุคาต้านี่ก็เป็นที่นิยมในตอนนี้เนื่องจากเป็นเต่าที่ทนเลี้ยงง่ายไข่ดกไข่ได้มากก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นเต่าที่เราเลี้ยงไว้ซึ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เราปล่อยให้กินหญ้าอยู่เราเลี้ยงกึ่งธรรมชาติฝั่งนี้เราก็จะให้เขากินหญ้าหากินกันเอง พอหญ้าหมดอ่าเราก็จะย้ายไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นที่เราเรายังปลูกหญ้าอยู่นะครับ นะสลับไปสลับมา
เต่าพวกนี้นี่อายุเยอะสุดนี่กี่ปีคะ
ตอนนี้อายุเยอะสุดน่าจะประมาณยี่สิบปี
อ๋อ
อ่า
แล้วที่น้ำหนักเยอะที่สุดเท่าไหร่คะ
โอ้ยอย่างนี้ไม่ค่อยได้ชั่งเลยน้ำหนักเยอะสุดก็น่าจะมีสักสี่ห้าสิบโล
ประมาณ โอ้
อ่าแต่จะถ้าตัดเสียสิบอ๋อถ้ามันตัวใหญ่ก็อาจจะห้าหกสิบโลแต่ว่ามันโดนขังเดี่ยวดุมันดื้อ
คือคุณลุงคะหนูอยากจะรู้ว่าทำไมคุณลุงถึงคิดจะมาเลี้ยงเต่าเหรอคะ
ตอนนี้ เอ่อแรกเริ่มเลยเนี่ยผมเลี้ยงเพราะความชอบสมัยก่อนเมื่อผมอยู่สวนผึ้งทำรีสอร์ทที่นั่นน่ะเลี้ยงเพราะความชอบอยากเลี้ยง แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมามันไม่ใช่ตัวสองตัวละมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ที่มันเยอะที่มันเยอะเพิ่มขึ้นเพราะความชอบหรือว่ามัน
เพราะความชอบพอเลี้ยงเห็นนี่ก็อยากได้นี่ก็อยากได้ไอ้นั่นก็อยากมันก็ต้องเรียกเขาเรียกว่าโรคโรคเต่างอก
อ๋อ
เขาจะเขาจะเขาจะแซวกันอย่างนี้โรคเต่างอก
แล้วเราเลี้ยงเยอะๆแบบนี้เรามีค่าใช้จ่ายเยอะไหมคะ
ค่าใช้จ่ายคือถ้าเต่าเล็กอะกินไม่มากถ้าเราเลี้ยงถ้าเราเลี้ยงด้วยธรรมชาติเนี่ยกินไม่มากถ้าค่าใช้จ่ายหลักๆที่ที่ที่สูงนะที่พิเศษน่าเป็นค่ารักษา
อ๋อ
เพราะว่าเต่าเป็นสัตว์พิเศษไปหาหมอเนี่ยหาสัตวแพทย์เนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
แล้วที่มันไปหาหมอนี่มันเป็นโรคอะไรคะส่วนมาก
ส่วนมากถ้าเป็นสุขภาพก็คือเป็นนิ่วเป็นหวัด นะหวัดเนี่ยถ้าทุกสายพันธุ์เลย
แล้วเราดูยังไงคะว่าเต่าตัวนี้เป็นหวัดหรือว่าเป็นอะไร
อ่าเป็นหวัดนี่คือน้ำมูกซึมและเรื่องน้ำมูกเล่นเป็นน้ำมูกไหลอ่าตรงนี้สำคัญถ้าเราเลี้ยงดีๆดูแลดีๆจะไม่เป็นหวัดก็ก็โชคดีไปตรงนี้ก็ก็คือถือว่าเป็นเป็นการเลี้ยงที่ดี ส่วนซูกาต้าเนี่ยพวกนี้เราต้องมีการแช่น้ำเพราะเต่าเนี่ยเขาอยู่ทะเลทรายเนี่ยอาหารเขาอะมันไม่สมบูรณ์ที่นี่มันเป็นอาหารข้าวแห้งพวกยูริก พวกกรดอะไรอาทั้งหลายเนี่ยสารที่ที่ก่อให้เกิดยูริกเนี่ยน้อย แต่มาอยู่ไทยเนี่ยมันยอดยอดผักมันมีพวกออกซาเลตเนี่ยเยอะมันก็เลยทำให้เป็นนิ่วได้สารพวกนี้ทำให้เกิดนิ่วนั้นเราต้องมีการแช่น้ำบ่อยๆเพื่อให้เต่ามันขับออกมา คือถ้าเราไปเรื่อยๆจริงๆแล้วมันเป็นเกี่ยวกับระบบระบบขับถ่ายของเต่าอย่างซูกาต้าเนี่ยเขาอยู่ทะเลทรายเขาจะรีไซเคิลน้ำเข้ามาใช้ในร่างกายจริงสมมติเขาเขาต้องการฉี่เขาจะไม่ฉี่เขาจะเอาน้ำเนี่ยเก็บเข้ามาเก็บเข้ามาหมุนเวียนใช้ในตัวซึ่งมันทำให้กากที่เหลือเนี่ยเป็นตะกอน พอมาอยู่มาอยู่เมืองไทยก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ตะกอนเมืองไทยมันเยอะมันก็เลยทำให้เกิดนิ่วที่เขาเกิดเป็นก้อนที่เรียกนิ่วเลยใช่
แล้วเต่าพวกนี้นี่มันชอบ ถ้าสมมติเต่ามันอยู่ในอุณหภูมิที่มันหนาว เต่ามันจะออกอาการเลยคะ
นอน มันจะนอน
มันจะ
มันจะไม่ค่อย active
อ๋อ
แล้วก็จะไม่ค่อยกินแล้วแล้วคือเต่าเนี่ย เวลามันกินอาหารเนี่ยที่เราเราเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันต้องใช้แสงแดดอืมแล้วถ้าไม่มีแดดเนี่ยมันจะนอนจะไม่ค่อยกินกันอืม
มันมันชอบอากาศร้อนใช่ไหมคะ
มันชอบอากาศสบายๆ
อ๋อ
แต่เขาขอให้มีแดด ร้อนไปก็ไม่ชอบร้อนไปก็น้ำตาไหลกันร้องไห้กันเป็นแถบ คือมันขับน้ำออกทางตามันร้อนมาก
ถ้าสมมติหนูอยากจะเลี้ยงเต่านี่หนูต้องเริ่มจากอะไรคะต้องหาข้อมูลก่อนหรือว่า
ต้องศึกษาก่อนครับอยากให้ศึกษาก่อนเลยเพราะว่าการศึกษาเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก
ต้องศึกษาที่อะไรก่อนนะคะ
จากเพจหลายๆเพจเลยครับตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ยมีเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงเต่าเยอะมากหรือในเพจของเราก็มีของเราเพจซูต้อยเลเวอร์นะครับ อ่าสามารถไปดู
ขึ้นให้ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะคะทุกคน
สามารถข้อมูลได้นะครับหรือสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ครับ
อ๋อค่ะเราก็ได้ความรู้จากคุณลุงสินชัยกันเยอะมากๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปดูเต่ารอบๆนี้กันเลยดีกว่านะคะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้ความรู้จากคุณลุงสินชัยกันมากมายเลยนะคะ แล้วก็อยากจะหรือว่าอยากจะขอบคุณคุณลุงสินชัยนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเต่า แล้วก็ ให้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเพจของคุณลุงสินชัยไว้ข้างบนนี้นะคะ ก็จะให้ให้ทุกคนไปฝากติดตามกันได้นะคะ ไปกดใจกันเยอะๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็ขอฝากช่องคุณลุงสินชัยไว้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าพวกเราสองคนเนี่ยจะไปถ่ายคลิปอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ
ช่องอวดดีท่าตะคร้อค่ะ
บ๊ายบาย